ตลาดหน้าโรงเรียนยามมื้อแลง ตลาดหน้าโรงเรียนยามมื้อแลงครับ แต่ว่าคุณแม่ปีเราดูเราสิมาก่อนหมู่ มาปิ้งขาย 5 บาท 10 บาท 20 บาทได้กินพี่น้อง
จ้า
10 บาท 20 บาทได้กิน ปลาดุกนา ดากไก่ต้องเอาอยู่แล้ว บ่ามีมักดากเนาะครับเนาะ มาลุยกัน เฮาสิกินหยังต่อไป ปลาดุกกะรีวิวไปในคลิปแรกแล้ว EP นี้สิกินปูดิบให้เบิ่ง ปูดิบเจ๊หิมซบเท่าใด ซบละ 20 ว่าซั่นพี่น้องผม มาเอานางนี่ผักขมไปใส่หนูก็มี บ่ามีซื้อมื้อก่อนนี่หาหนูบ่ได้จักตัวอยู่ เกินว่าผักขมเน่าพี่น้อง นี่ตับ ดู สุกแล้วบ่ครับนี่ โอ้ย อดใจบ่ได้ หอม เซ็นไว้ก่อนนะครับเด้อ ว่านั่นก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวฟรีถ้วยหนึ่ง หอมบ่ หอมบ่
วุ้นเส้นนี่บ่อยากปิ้งตับน้ำมัน
นี่ นี่แล้ว ปอกแป๊กกะมา ป่น ป่น ส้มผักเสี้ยน ต้มไก่ ขั่วไก่ ลาบไก่ แกงข้าวผัด นี่บ่เจ้าของร้าน ยิ้มเปื่อยๆ บ่ปาก บ่เว้าบ่จา มีแฟนไปบุนี่พี่น้อง โสดเลยบ่จีบเอาซะบ่
เจ้าของร้านไปซื้อชูรส
บ่รู้ของเราอะ กินเนี่ยเขาว่ากินคาตลาด กินคาเตาเนี่ย เดี๋ยว ไปยักบาทแล้วบุนี่ครับ ถ้ากินไปเนี่ย
เออ กินไปก่อน กินไปก่อน
ครับ กินไปก่อน เดี๋ยวเกี่ยวข้าวดอปีหน้าจังเอาเนาะครับเนาะ เงิน 20 30 จะไปคิดหลายตัวครับผม ครับ แต่พี่น้องหน้าโรงเรียนมาสร้างข้างร้านบ่ามีนั่น ร้านบ่ามีเห็นบ่นั่น อีสานบ้านข่อยยังเมื่อเจออยู่นั่น มาตำกันได้พี่น้องผม ยอดแน่นอน ร้านอีสานบ้านข่อยยังปิดไปล่ะ วันนั้นปิดกันพี่น้องมาตอนนี้ท่านพี่น้องผม ท่าน หน้าโรงเรียนประชาสร้างตำบลไพร อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร รหัสไปรษณีย์ 35170 พี่น้องผม ยิ้มเปื่อยๆ บอกฮอดรหัสว่าซั่น เซาหิมว่า แจ๋ว